สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับที่ติดตามช่องช่างเอ็กซ์ channel นะวันนี้โมคอสนะครับตามใจลูกค้ายี่ห้อ DXB นะครับยี่ห้อ DXB นะครับ สองสองสาม เอ็กซ์ แอล นะครับนี่นะครับเป็น cross สองทางนะครับ ด้านในก็จะไม่มีอะไรมากเพราะเป็นชิปนะครับเป็น ไอ ซี ชิปนะครับ ลูกค้าส่งมาด้วยอาการว่ามันจี่ฮัมเสียงกลางนะแต่ผม test แล้วไม่ไม่จี่ฮัมนะ channel เสียงกลางไม่จี่ฮัมนะผม test เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่จี่ฮัม นะครับ ก็ได้ทำการโมให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับโมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ต่อเบสฝั่งนี้ต่อกลางแหลมนะครับ ให้ฟังแบบ เบาๆนะตู้สองใบนะนะครับ ก็ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ลูกค้าส่งมาจากนนทบุรีนะครับผม มาโมนะค่าโมก็ หนึ่งพัน บาทนะครับ รวมค่าส่งกลับด้วยนะครับรวมค่าส่งกลับด้วยนะครับ รวมค่าส่งกลับส่งค่าส่วนค่าที่ลูกค้าส่งมานะค่าขนส่งที่ลูกค้า ส่งมาก็ต้อง ออกเองนะครับผมใครจะโมไม่โมก็แล้วแต่นะครับ นะครับใครอยากลองนะครับ ในการโมนะครับมีคนถามว่าแตกต่างกันกับการไม่โมอย่างไรบ้างอันดับแรกนะครับ เกณฑ์ในการเร่ง นะครับ เกณฑ์ในการเร่งมันจะ แรงขึ้นนะครับ แรงขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าบางทีเราใช้ mix mix เราอาจจะไม่ค่อยแรงนะครับ บางทีเราดันเท่าไหร่ ถ้า gain มันต่ำนะเหมือน power amp ถ้า gain มันต่ำ เราดันขึ้นนะครับ เราดันขึ้น volume ขึ้นมันก็ยังไม่ขึ้นนะครับดัน mix ขึ้นมันก็ยังไม่แรงนะ แต่พอเราแต่ง gain ใหม่แล้วมันรู้สึกว่ามัน gain แรงขึ้นนะครับ ถึงแม้กำลังวัตต์มันจะเท่าเดิม แต่ว่า gain มันแรงขึ้นนะครับ เราจะรู้สึกได้เลยว่าเสียงมันมันพุ่งขึ้นนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะ ส่วนแอดมินก็ไม่ค่อยแนะนำให้โม cross นะครับ แต่ใครจะโมก็ส่งมาได้ครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ค่าโมกับค่าขนส่งนะครับ เพราะว่าอะไหล่แพงนะครับ ช่วงนี้อะไหล่แพงมากนะครับ นะนะครับ add ไลน์มาได้ที่เบอร์โทรก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 เก้า หนึ่ง หก เก้า นะครับ หรือจะมี ไอ ดี นะ add ไอ ดี ก็ได้ไลน์มีสองไลน์นะครับผม บางทีบางท่านก็อยากซ่อมนะครับ บางทีซื้อใหม่ก็อาจจะคุ้มกว่า แต่บางคนก็อยากซ่อมอยากโมเพราะอะไรรู้ไหมครับ บางทีเมียซื้อให้นะ บางทีกิ๊กซื้อให้ ก็อยากเก็บไว้นะครับ ก็อยากซ่อมอยากโมอยากแต่งไว้ใช้นะครับ ไม่อยากขายไปซื้อตัวใหม่ เพราะว่า เมียซื้อให้นะครับ วันนี้มาก็จะมา test เสียงเลยนะครับ ฝั่งนี้ผมก็อันนี้ผมไม่ได้เร่งขึ้นนะ เพราะว่ามันเป็นเสียงกลาง ผมต่อเบสฝั่งนี้ฝั่งซ้ายนะครับ volume เบสนะครับนี่นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็ เป็น volume main นั่นเองครับ volume main ก็จะตั้งไว้เที่ยงนะครับ อันนี้เบสผมก็จะไม่เร่งขึ้นก็จะเร่งแค่เสียงกลางนะครับนี่นะครับ มาฟังเสียงกันเลยครับผมสนใจก็โทรหรือ add ไลน์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้นะครับผม เสียงกลางครับเสียงกลาง เร่งนิดเดียวนะ ความถี่แล้วแต่ชอบนะครับ กลางแหลม ถ้าปกติถ้าเราต่อจากคอมพิวเตอร์มาใส่คอร์สเลยแล้วออกไปใส่ขยายเลยเสียงมันจะไม่ค่อยแรงนะครับมันต้องเร่งแบบสุดๆเลยนะเสียงมันถึงจะแรงนะครับแต่ตัวนี้มันจะ เร่งแล้วก็มันก็จะแรง เบสครับ ปกติเบสนะครับถ้าเราเร่งจริงๆอ่ะปกติผมเคยต่อตรงนะครับเราต้องเร่งสุดนะมันถึงจะดังแรงนะครับ ก็ไม่ได้ดังแรงเท่าไหร่นะเวลาเร่งสุดแต่ถ้าโมแล้วเราเร่งประมาณครึ่งนะมันก็จะดัง อันนี้เสียงอาจจะไม่เข้าโทรศัพท์เยอะมากนะครับเพราะว่า sound ที่ผมเปิดก็อาจจะไม่ค่อยมีเบสมากนะครับแล้วทีนี้นะครับก็สังกะสีหรืออะไรมันสั่นด้วยมันจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะแต่การโมแบบนี้เสียงมันมันขึ้น เห็นไหมครับ ที่ผมเร่งสุดให้ดูนี่ให้ฟังนี่เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเวลาเราไปต่อสมิกนี่เกณฑ์มาขยายมันจะเพิ่มขึ้นอีกนะครับผมก็เลยเร่งสุดให้ฟังนะถ้าเราเร่งเนี่ยนะครับเวลาเราโมแล้วนะเสียงเบสมันจะหนักขึ้นนะ เห็นไหมครับ เสียงเบสมันหนักขึ้นนะแต่ผมไม่ได้เทสนานนะเพราะอากาศมันร้อนนะครับเกรงใจเพื่อนบ้านนะ แล้วก็ฝ้าเพดานมันก็จะร่วงด้วย นะครับ